วันนี้ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม นายแพทย์โสภณ เมธนา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานรับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและสมพระเกียรติ ตลอดจนเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินาม่วงเป็นหนึ่งใน แปดสิบ แห่งของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศ ที่มีการบูรณาการการทำงานของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ให้มีความสง่างามเป็นเลิศสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ทางด้านการบริหาร บริการ วิชาการ และมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสุขอนามัยแก่ประชาชนที่ห่างไกลและทุรกันดารอีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการให้บริการปฐมภูมิ ดูแลตั้งแต่ต้นต่อเนื่องทุกเรื่องเบ็ดเสร็จ แก่หน่วยบริการสาธารณสุขแห่งอื่นอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ปัจจุบันมีนางแว่นแก้วยศตินเทียน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการมีบุคลากร สิบสอง คน มีหมู่บ้านรับผิดชอบ สิบสี่ หมู่บ้าน สามพันห้าสิบสาม หลังคาเรือน ประชากร หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบหก คน เป็นชาย ห้าพันสามร้อยสามสิบสอง คน และหญิง ห้าพันสามร้อยสามสิบสี่ คน